ครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมขอถือโอกาสอธิบายเกี่ยวกับสรรพคุณของหมากๆนี่ให้พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านได้ฟังนำนะครับเนื่องจากว่าผมเองก็ไป ถามทั้ง แพทย์แผนไทยถามทั้งคุณ หมออนามัยหรือหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ รู้สึกว่ามีมีส่วนรู้ หรือหมอแผนโบราณต่างๆนะครับ ส่วนมาก ท่านจะอธิบายเกี่ยวกับสรรพคุณหมากๆก็คือแค่รสฝาดเท่านั้นเองนะครับ คือรสฝาดทำให้เป็นแบบนั้นทำให้แบบนั้นทำให้แบบนั้นนะครับ แต่ผมเบิ่งแล้วรสฝาดของผลไม้แต่ละชนิดนี่ มันได้ได้สรรพคุณที่แตกต่างกันนะครับ แต่รสฝาดของหมากๆนี่นะครับ มันสิมีย่างเหนียว มีความแห้งเร็วนะครับ ประกอบไปนำนะครับ ฉะนั้นเวลาท่านใส่หมากๆนะครับหมากๆอ่อนเนี่ย ท่านไปท่าน้ำกัดเท้านี่ คืนเดียวนะครับ เห็นผลเลยนะครับถ้าเอาหมากๆอ่อนดังที่ไปเบิ่งคลิปน้ำกัดเท้าของผมนะครับ คืนเดียวเห็นผลเลยนะครับ แล้วเอาไปท่างูสวัสดนะครับ อาการของงูสวัสดที่ท่านท่านะครับโดยที่บ่โดยที่บ่มีส่วนอื่นเข้ามาส่วน มีส่วนเข้ามาประกอบนะครับ มันก็จะได้ผลเร็วนะครับเชื้อราต่างๆตามร่างกายของท่านเฮาเนี่ย จะแก้ปัญหาได้ โดยที่ท่านจะรู้สึกว่ามันอัศจรรย์แห้งนะครับความฝาดของหมากๆท่านอย่าไปมองที่จุดที่แค่รสฝาดเท่านั้นเองนะครับ เช่นว่าแผลเน่า ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับแต่ละคนแต่ละท่านโอ้รสฝาด อ่า มันสมานแผลได้ดีจริงๆมันก็รสฝาดผลไม้หลายๆชนิดมันก็มีนะครับ แต่สรรพคุณพิเศษของหมากๆก็คือมันมีความเหนียวมีความแข็งเร็วนะครับ ตัวนี้แหละมันสมานแผลได้ดีกว่า ผลไม้ชนิดอื่น อย่างแน่นอนนะครับ ผลไม้คือบักหมากเนี่ย เป็นสรรพคุณที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับการรักษาแผลเน่าเกี่ยวกับน้ำกัดเท้าเกี่ยวกับงูสวัสดนี่นะครับ หรือโรคเชื้อราต่างๆตามร่างกายของท่านที่มีอยู่นี่นะครับ บางคนบางท่านอาจจะดื้อยานะครับเนื่องจากว่าผมไป ดูในหลายๆคนแล้ว หมดเป็นหมื่นหมดเป็นสองหมื่นนะครับซื้อยามาแต่ละเทื่อกับแปดเก้าร้อยเป็นพันบางคนก็ถึงกับ สองพัน นะครับ แต่ส่วนมากยาชนิดนั้นส่วนมากก็สิผสมโดยสเตียรอยด์นะครับเป็นการ เลี่ยงไข้เขา ทำให้บ่หายจักเทื่อ แต่บางคนบางท่านก็บอกว่า <laughs> ราคาแพงก็รู้สึกว่า เออใส่ได้ลูกมีเงินได้ก็ทุ่มเทเต็มที่นะแต่แต่บ่หายนะครับ แต่ มากๆนี่ครับถ้าท่านอยู่ในลักษณะที่ อ่าบ่ทันได้ใช้บ่ทันได้ลงทุนอิหยังมากมายนะครับโรคยังบ่ทันได้ดื้อยาปานใดนี่ผมว่าหายแน่นอนนะครับ ส่วนมากที่ผมใช้อยู่ในบ้านนะครับ มันก็มีมันก็มีบางคนทามื้อหนึ่ง <laughs> เพิ่นว่าอาการดีขึ้นเพิ่นก็บ่อยากทาแล้วนะครับเพราะว่าคิดว่ามันเป็นของพื้นบ้านของผู้ใดก็ฮู้ของผู้ใดก็เห็นก็ซั่นเขาก็ทาได้แหละติหิดกากเกลื่อนแต่ผมเป็นสามเณรแต่ก่อนผมบ่ได้เป็นหรอกครับ ผมไปใส่ยาขี้ผึ้งแหน่ใส่อิหยังต่างๆที่เขาโฆษณาในตลาด บ่หายจักเทื่อนะครับ ถ้าแม่นว่าผมฮู้สรรพคุณมากๆหรือคนเฒ่าคนแก่ฮู้สรรพคุณมากๆตั้งแต่อดีตนะครับพวกหิดกากเกลื่อนนี่บ่เหลือดอกครับพระภิกษุสามเณรก็ใช้ได้แบบสบาย แต่ที่มัน แต่เฮาบ่ฮู้จักวิธีการรักษานี่แต่เฮาบ่ฮู้ว่าสรรพคุณ มากๆตัวนี้เนี่ยมันมีสรรพคุณแบบนี้นำ แต่เฮาก็เลยไปใส่อย่างอื่นนะครับ เฒ่านึงนะครับ คันตามตามหน้านี่ เนื่องจากว่าเป็นเจ้าของโรงสีคันตามหน้าจนว่าไปเอาใส่ยาของตลาดมาหน้าใหม่หมดเลยครับ แล้วก็บ่แม่นปิดหน้าก็เป็นหยังก็จึงปิดหน้าเอ้า ก็เอามาทานะครับก็บ่หายนะครับ ทำให้หน้าถลอกปอกเปิกไปนำใหม่เลยนะครับ ผมให้ยา ให้น้ำหมากไป ให้น้ำหมากไปใส่นะครับ ขวดเดียว <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยนะตากูมือนี่ปิดหน้าปิดตาได้ ก็เปิดหน้าเปิดตาได้ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านสรรพคุณปากๆนี่สุดยอดอีหลีเด้อครับเฮ็ดตามสิบ สามรายการที่ผมนำเสนอแต่มีอีกหลายๆอย่างที่ผมเองอยากจะบอกอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็บอกสรรพคุณมากๆให้พ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านจึงเห็นความแตกต่างนะครับอยากให้แพทย์แผนไทยแต่ละคนแต่ละท่าน เอาไปพิจารณาและไปทดลองเบิ่งครับผม